สวัสดีครับผมพบกับหอยบ้านสวนฟาร์มครับ มื้อนี้ใส่เสื้อเขียวแล้วครับมื้อนี้ครับยามแลงครับบ่าย 3 โมงกว่าๆสิพาเข้าป่าครับ ตอนนี้อยู่ในสวนยางอยู่ครับ สิพาเข้าป่าหาของป่าจักสิได้หยังสิได้เห็ดหรือได้หยังบ่ฮู้ครับ เข้าไปก่อนครับยามแลง แล้วจั่งออกมาหาให้อาหารหมูอาหารเป็ดอาหารไก่ครับ ไปครับลุยกันเลยครับ ไปครับกำลังเข้าป่า โอ้ยางก็เต็มโป๊ะครับหักราคานี่ถืกขนาดครับบ่อยากไหว สวนยางครับ โอ้สองถ้วยแล้วตัวนี้สามถ้วยนะเต็มโป๊ะ ว่าเสร็จปุ๋ยใส่อยู่ครับ ยังบ่มีเวลาเฮ็ดครับ ครับ แลงนี้ว่าสิไปเอาแกลบอยู่ครับ แกลบมาเฮ็ด ปุ๋ยครับ เอ้าพี่น้องครับ ผมเจออีหยังครับ บางอย่าง นี่มันคือเห็ดอะไร นั่นมันคือเห็ดอะหยัง โอ้เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงก หาก็เห็นครับ ผมเอามาปลูกไว้2 ปีแล้วครับ ในสวนยางครับ นี่ครับ เก็บดอกเถามันมา เอาดอกเถามันดอกแก่ๆมันมาครับ มาปั่นมาเฮ็ด เป็นเชื้อเห็ดครับ เอามาขุดใส่ ร่องยางนี่ครับร่องกลางสับฮากยางแล้วก็มาเทใส่ครับ ครับ ออกครับ2 ปีกว่าครับ เกือบ3 ปีครับ โอ้ย ได้ผลอยู่ครับ เก็บเก็บเก็บ เก็บครับ เก็บเก็บ เฮ้ยงามงามงาม งามงามครับงามงามสวยสวย งอกเหลืองครับงอกเหลือง เอ้ย ได้ผลครับได้ผลแต่นานหน่อยครับ2 ปีกว่ากับ3 ปีครับ ดอกนี้แห้งสวยครับ สวยครับ โอ้ยโอ้ย มีดบไดมาโอ้ย เยี่ยมเลยพี่น้องสวยๆครับ เห็นสองดอกครับ เห็นสองดอกครับ ผมมาปลูกไว้2 ปีกว่าเกือบ3 ปีครับ เข้าปีที่3จึงเห็นผลครับ ก็ถือว่า ได้ผลครับ ปลูก เห็ดในสวนยางครับ นอกจากเห็ดเผิ่งแล้วก็เห็ด ละโงกยังเหลือเห็ด ดินครับ เห็ดดินเห็ดถ่านผมก็ปลูกไว้ครับ ยังไม่เห็นออกครับ เห็นเห็ดละโงก เอ้ย ราคาหากถืกแท้เนาะครับเนาะ เต็มถ้วยเต็มถ้วย ราคาถืกแท้ วันนี้ว่าสิไปเอาแกลบครับ เสร็จจากให้อาหารหมูแล้ว เสร็จจากอาหารหมูแล้วว่าสิไปเอาแกลบครับ มาเฮ็ดปุ๋ยครับ ถ้าใช้ เผื่อพายุเพิ่นมา ไปครับ เห็นแค่นั้นแหละครับ ก็ถือว่าได้ผลครับ สองดอก ถือว่าได้ผลครับ เกือบ 3 ปีครับ นานหน่อยแต่ได้กินครับ ช้าหน่อยแต่ได้ผล โอเคครับ ก็พาเข้าป่าอื่นครับ ไปแล้วครับ เต็มถ้วย ครับผม และตอนนี้ผมก็มาฮอดป่าละเมาะแล้วครับ มาฮอดป่าละเมาะแล้ว สิมีหยังอยู่บ่ โอ้ย เอ้า ยังมีเก็บอยู่ครับ ครับ นี่ยังมีให้เก็บอยู่ ยังมีให้เก็บอยู่ครับ แต่อาจสิเหลือหน่อยแล้วครับ หนึ่งดอก ก็เริ่มอยากเบิดแล้วครับ อยากห่วยมาแล้วครับ ว้าว ดีดีดี โอ้ย เกือบเฒ่าครับพี่น้อง หัวปิดสีแข็งไปลง น้ำลายครับ น้ำลายโพด บ่ใส่มือสางแล้วบาดนี้ น้ำลายแฮง อ๋อ เห็นแล้ว นี่ครับ ยังหมุนอยู่ครับ ยังหมุนอยู่ ไปครับ ป่าอื่นต่อเฮาบัดนี้ ครับผม ตอนนี้ก็มาฮอดป่าที่สองแล้วเนาะครับ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน มีอยู่บ่ คือมีแต่ฮอยเขี่ยแท้ มันเข้ามาหาก่อนแล้วบ่ โอ้ ยังเข้ามาหาก่อนแล้วครับ สงสัยเขามาหาก่อนแล้วครับ เขามาหาก่อนแล้วครับ เอาฮอดหวายไปแกงใส่พร้อม เขาตัดเอาหวายไปแกงใส่พร้อมครับ เขามาหาแล้วป่าเนี่ย บ่ทันเขาครับ บ่เหลือไว้ให้ในบ่จักดอก สองดอก นี่ครับ ป่านี่ครับ เขามาเอาไปแล้ว เอาหวายไปแกงใส่พร้อม ไปครับ เลาะเมือครับบัดนี้ เลาะกลับ ได้เวลาให้อาหารหมูแล้ว 4 โมงกว่า 16:20 แล้วครับ เดี๋ยวมันสิออกคอก ไปครับ เอาครับ กลับแล้วครับ กลับมาแล้ว ค่ำแล้วครับ มันหนักยังฮ้อนเอาอยู่ครับ ฮ้อนแฮง ได้พอดีแกงครับ พอดีแกงแลงครับ นี่ครับ <coughs> พอดีได้แกงแลงครับ ทั้งเห็ดเผิ้งเห็ดระโงกครับ ถ้าเราเห็นอยู่ป่าเราก็เก็บมาเลยครับ เห็ดหยังก็ได้ครับ เก็บมาแล้วก็เอามาเพาะเชื้อไว้อยู่ในสวนเราเนี่ยครับ มันจั่งบ่ได้ไปหาเลาะเก็บไกลครับ เวลายามมันออก บางเห็ดก็ใช้เวลาน้อย บางเห็ดก็ใช้เวลาหลายครับ หลายปีกว่ามันจะเกิด อันนี้ก็กว่าจะเห็นสองดอกนี้ได้ก็เกือบ3 ปีพู้นแล้วครับ 2 ปีปลายเข้า3 ปี เพื่อสิเห็นสองดอกนี้ก็ได้ครับ ต้องใช้เวลานานครับ บางเห็ดครับ บางเห็ดก็ปีเดียวครับ ปีเดียวก็ได้กิน แบบเห็ดเผิ้งนี่ครับ เห็ดเผิ้งเห็ดตับเต่านี่แป๊บเดียวครับ ปีเดียวครับ ได้กิน แต่ว่าเห็ดระโงกนี่ใช้เวลาอยู่ครับ พยายามเอาขี้งัวครับ มูลสัตว์นี่ครับ ขี้งัวนี่ฮะ ดีที่สุดครับ ขี้งัวนี่ฮะ เป็นอาหารของเห็ดพวกนี้ครับ ดีที่สุดครับ เพิ่นมักเพิ่นชอบครับ ขี้งัวนี่ครับ อย่าพยายามใส่ปุ๋ยเคมีครับ ในสวนยางที่เราปลูกเห็ดไว้นะครับ พยายามใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะครับ ที่เราหมักเห็ดไว้นะครับ ใส่ดีที่สุดครับ เชื้อเห็ดมันจั่งสิบ่ตาย มันจั่งสิอยู่เกิดให้เรากินครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีนี่ โอกาสเห็ดตายนี่หลายครับ ต้องหาปุ๋ยคอกมาใส่ครับ ขี้งัว ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ครับ เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักอยู่ครับ ยังบ่ได้ไปเอาแกลบครับ รอเห็ดรออันใส่ฝนพายุเพิ่นมานี่นะครับ ที่ผมเฮ็ดแล้วก็ใส่ก่อนครับ พอดีอันพายุมาล็อตแรกครับ มันก็ได้ซึมลงไป พอดีให้ยางได้กินครับ มันก็เลยออกดีอยู่ครับ ออกดีอยู่ได้ครับ ปกตินี่ส่ำนี้นี่หลายสวนปิดไปแล้วครับ แต่นี่ยังบ่ได้ปิดครับ ยังเปิดกรีดอยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่าผมเฮ็ดน้อยเมื่อกี้นี้ครับ มันก็เลยใส่ได้บ่เบิดสวนครับ <coughs> ยังเหลืออีกล็อตหนึ่งครับ ล็อตนี้ผมก็เฮ็ดหมักไว้ พอดี ถ้าพายุฝนเพิ่นมาครับ เพิ่นให้พยากรณ์อากาศ เพิ่นให้ข่าวว่าพายุสิเข้าอยู่ก็พอดีสิเอามาหมักไว้ครับ พอดีสิใส่ส่วนที่ยังบ่ได้ใส่ครับ ก็น่าจะพอดีครับ ยางมันได้กินปุ๋ยมันกัน น้ำยางมันก็ผลิตให้ตลอดครับ ไม่ได้ปิดครับหน้ายางครับ เอามื้อนี้พาไปเก็บเห็ดยามแลงครับ ได้พอดีแกงครับ ครับผม หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่ง หน้านี้เป็นหน้าเห็ดครับก็อาจจะเห็นแต่ คลิปไปหาเห็ดนี่แหละครับ ครับผม สวัสดีครับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับผม